สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อ Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กลางหมู่บ้าน มาเล่นน้ำเจ้อัมราอยู่บ้านพี่น้อง
ไม่ได้คลิปอยู่นี่มีนั่น
บ้านอัมราเลยพี่น้อง ปลูกต้นมงต้นไม้ร่มรื่นดีเพิ่นเฮือนหลังเก่าเพิ่นก็ม้างออกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ โอ้ยวิวมึงก็ดีหาป่านมึงถ่ายน่ะเลย
อุ้ยต้นกระเจี๊ยบก็มีพี่น้อง
มึงลองลองเขาเบิ่งลองเขาเบิ่งเออวิว
โอ้ห้องนงห้องแนโอ้คุณแม่มาดูมามั่นแท้เด
เออ้สบายดีพี่น้องโอ้ยมือหก
ช่วยมัน
โอ้ย
คนมามางอนบ้านหึงอ่ะ
หมื่นเด้อ
เพิ่นออกไปนอนหน้าเฮิงพี่น้องเอ้ย
อืมง่ายหก
มึงก็เออใจมึงลูกตา
ง่ายว่าอีแม่ไปออกงาโอ้ย
มึงลูกทองนะมึงก็เออใจแน่
เขาก็มานี่คือให้ออกก็บ่ไปแล้วว่ะ
มึงจ้างค่อยเนี่ยยอดวิว
ลกหญ้าเดินบ้านเดินเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยจะแม่นว่าเพิ่นดู
หก ใช่ว่ะ เนี่ยเฮือนเขาก็แล้ว
<laughs>
คนมาเนี่ยเฮือนยากเฮือน
ไปหา
เออ
ที่จะงูมันจะยังถึงด้วย
มันหลายสิ่งหลายอย่าง
โอ้นี่พี่น้อง
ทางออกคน
ใส่มือพวดพวดพวดเราได้
มึงหวยออกแต่คิดกันได้ผู้วิวก็ได้
บ้านเพิ่นกา ร่มรื่นเย็นดีเด้อพี่น้องเอ้ยต้นมะคงมะขาม มะม่วงมะม่วงมะพร้าว
แต่ว่านี่ซื้อหวยนะ หวงเอาเงินไปเกี่ยวเขา
พี่
ไป
อันนี้เป็นแคมทาง
สองพันสอง
ต้นลีลาวดีหรือว่าดอกจำปานั่นเองนะพี่น้อง
นี่ในเลขข้อลูกโคกนะมึง
นี่ต้นคามพี่น้อง
ข้อลูกโคกมันได้ตัดมันสามโตเลย
นี่คือต้นคาม
ทางเบิร์ดมันบอกโคกโตได้ บักนี่น้อยนะลูกลูกหลาเขานะ
ต้นคามนี่คือเอาไป
ยังบ่เคยเขาเฮียนยังบ่จักตัวเลข
ย้อมเสื้อดำเนาะ
ฟันมาน่ะได้หกตัว
เสื้อผู้ไทยนี่เด้พี่น้อง
มันบอกให้พ่อฟังแล้วพ่อน่ะเขียนเป็นตัวเลขออกมา
เสื้อผู้ไทยอัน
มันรู้จักเบิร์ดได้เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขหยังมันบอกมันตามความฝันมันว่าเขาเขียน
นครพนมอิหยังประมาณนี้นะนี่ อันนี้นะสิไปย้อมเป็นเสื้อดำ
ไว้ แต่กูก็เลยตัดมาตัดมาซื้อสามหก สามตัวน่ะบ่ได้ตัดซื้อสองเออ
โอ้ไม่อยากมองโลกอีกเลยเด้อพี่น้อง
ตัวเขาอาจสิบอก บอก
<laughs> ต้นกระเจี๊ยบก็มีพี่น้องเอ้ย
ยังประมาณนี้นะ เรือนะ
ต้นกระเจี๊ยบนี่ว่านี่กำลังเป็นหมาก
สาธุ
ร่มรื่นพู้นต้นกงต้นกล้วย
เพราะว่า เพราะว่ากูก็ฝากเสือไปให้เขาเจ้าในตอนแรกกูเห็นคลิปเขา
สิพี่น้องได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงบ่ เดี๋ยวเพิ่นคุยโทรศัพท์แล้วเราสิไปคุยกับเพิ่นเนาะพี่น้อง
เพื่อเขาให้โชคกู
อีหยังเจ้
ตุ่มเธอ เรียกว่าอย่างนั้นน่ะ
<laughs> จบอีหยังจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
มาหาเจ้อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
หวยออกมื้อนี้ฉันก็เลย
เออเข้าบ่ได้ซื้อ
มาเฝ้าคุณแม่ค่ะ
บุ้ย
เฝ้าคุณแม่คุณเพื่อคุณแม่ให้โชคให้ลาภ
<laughs>
มีแต่คุณแม่
นี่
อ่ะ
ปล่อย
หวยหวยหวยลาวหรือหวยไทย
หวยไทย
เอาวันนี้วันที่หนึ่งก็หวยไทยตี
หวยไทย
ซื้อแล้วค่ะ
โอ้
ที่เดียว
เมื่อนี้ก็หลายคนก็เขาก็ สำหรับข้อหวยเขาก็สี ตั้งใจถาเบิ่งรุ่นหวยพุ่นละค่ะ
ตามลุ้นหวย
เขาก็สิบ่เบิ่งคลิปนางหรอกค่ะ
<laughs>
<laughs>
เขาต้องเบิ่งดอกเขาต้องเบิ่ง
กินแหน่หิวน้ำ
สบายดีพี่น้อง
บ่าวน้ำก็มา เจ๊เพิ่นสิพาทัวร์บ้านเด้อพี่น้อง
ทัวร์เลยทัวร์เลย
จะได้เห็นทุกมอกทุกมุมเจ้าค่ะ ว่าบ้านอมราเคยอยู่ ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ วันนี้อยู่กับคุณแม่สองคนเจ้าค่ะ
มาฟังคุณแม่เหรอ
มาฝากคุณแม่ได้อมื้อนี้ <laughs> เพื่อว่าคุณแม่ให้โชคให้ลาภได้อมื้อนี้
ร่ำให้รวยคุคุคุคนแหละ
อืม
สาธุ
แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
นบเอาเด้อเด้อ <laughs> ได้เงินได้ทองได้มื้อนี้หัว
ได้เงินได้ทองเด้อ อยู่ดังๆกัน
มันๆเลยพี่น้องเจ๊เพิ่นสิพาไปทัวร์
หลังบ้านเจ้าค่ะ
หลังบ้าน
อันนี้กับหมอน้ำเย็นของคุณแม่ฉันนะคะ ยังใช้อยู่เจ้าค่ะ
บ่ได้ใจน้ำของเป็นนา
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
มีหนำบ่อุ้ยอุ้ย
ยังใส่อยู่
มีน้ำอยู่
ยังใส่อยู่ปกติก็เฮ็ดห่านมันจะหนีแล้วเจ้าค่ะ
เขามาเงินเขามา
แม่นเด้อเนาะเฮ็ดกระบวยแม่เจ๊
แล้ว
เฮ็ดกระบวยตักกินเย
ห็ย่อยเนาะก็ใส่นะเฮาก็ใหญ่ย่อนนะเนาะ
นๆแหม่ อือ แม่น
นี่ละครัวค่ะ ครัวพี่ปอบ
ก็ไปบอกว่า
นี่แหละบ้านที่อันมั่งไปพี่น้องบ้านที่อำมาลาที่มั่งไปพี่น้องเจ้าค่ะ ก็เหลือแต่ครัวเจ้าค่ะ
เดี๋ยวแต่ครัวเอาไว้
ครัวไว้ขึ้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะเจ้าค่ะ แต่บ้านกับท่านได้ประตูกับท่านมีเจ้าค่ะ มาคงง่ายมากแม่นะค่ะมากง่ายง่ายพี่น้อง
ป๊าดโถ
ฉันไม่ได้ทำแค่นี้นะคะก็สิมาเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังออกมาพี่เด้
อ๋อ
ก็มีโครงการอยู่ก็เสร็จห้องน้ำในโตจังซี่นะ
มีโครงการ
ก็ประเทศซ้ำนี่อันนี้มันยังบ่แล้วก็เฮ็ดทีละขั้นตอน
ยังบ่แล้วยังสิต่ออีกพี่น้อง
พอบ้านที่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 อยู่แล้วก็ยังบ่แล้ว
โอ้ยทางพูนสิลากมาหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่บักหุ่งเพิ่นนะ
โอ้ยอยากตำบักหุ่งเด้
ฮ่าโถตำบักหุ่ง
ตำซุ้มแซวเด้เนาะ
แม่นมีแต่มากใหญ่ๆเลยพี่น้อง
หน่วยใหญ่อะลิ
ปลูกตำซุ้มแซวทั้งหลังหมกม่วง
ป๊า ดโถ
ฮอลแลนด์
คักอะลิบักหุ่ง
เห็นได้ท่ามกับปลูกอยู่หมกม่วงฮอลแลนด์บอก
ไอ้สอันไหน
หลังบ้านเราเด้ หมกม่วงกินสุก
เจ้า
ลายโกไปเลยของเรากัน
เครือเหมาะเครือมันก็มี
แล้วดูปลูกแล้วมันโหก
<laughs> ดูปลูกแล้วมันหก
อันนี้กล้วยตานี กล้วยต่ำกล้วยตานีอันเดี
เออ
อันนี้คือหลังบ้านจะสวนหลังบ้านเลยกันอังกับหนูค่ะ
อันกับหนูเอาไว้อันอันนั้นบ่
มะเร็ง
เออกันมะเร็ง มีต้นตาลดอกเจ๊ เอาคือบ่มีหมาก
โอ้ยมันแก่
ตัวผู้
ตัวผู้
เออตัวผู้พี่น้อง กอพงกอไผ่เพิ่นก็มี
ถ้าบ่มีของปลูกของพังมันก็สิกว้างนะถักเนาะ
กวาง
กว้าง
อืม
พอจักหน่อยก็ได้มากเอาละครัวก็ได้ จะไม่เห็นครัวต่อมัน
อืม
ลำบากคุณแม่คุณแม่ไม่ไม่อยากอยู่ด้วยแกบอกว่า มาตามคุณแม่ค่ะ เพื่อนบอกว่า อืม ฉันจะอยู่นี่ ฉันไปใส่นะ <laughs> เขามาแต่เมื่อวานนี่ค่ะ
แม่น
อืม
เข้ามาแล้วเพิ่นก็บ่ยอมออกเลยพี่น้องเอ้ยกินฮอดข้างผู้บ่เป็นอีหยังดอกเพิ่นว่า
อืม คิดคิดฮอดอันทางภู
ข้างคู่อยู่ทางใด
บุญนี่อยู่ทางหน้าบ้าน
เออบ่ได้สังเกต
คิดฮอดอันใบหญ้าเพิ่นแล้วคิดฮอดภูคิดฮอดยาสมุนไพรเพิ่น
เออ
แม่นั่นน่ะเขาเคยอยู่แล้วก็
บ้านเฮาเคยอยู่เคยใหญ่เคยอบอุ่นนะเจ้าค่ะ
เคยอยู่
โต หายไปอยู่ต่างประเทศคิดฮอดคือเก่าแม่นบ่คะ
แม่ คิดฮอดแล้ว
แม่นเจ้าค่ะก็คือสมเฮาแหละไปกรุงเทพตั้งหลายปีเนาะ สุดท้ายก็ยังมาอยู่บ้านไม่ว่าจะอยู่ตายอยู่พุ่นเนาะ
คิดฮอดมาอยู่บ้าน โอ้ยบ่มีไผตายอยู่พุ่นดอก <laughs> คิดฮอดบ้านก็กลับมาตายอยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยเจ๊หายไปใส่กระบ่ฮู้แล้วพี่น้องแล้วสิอันเบาเบาเอื้อกับเบาน้ำก็สิพากันเมื่อแล้วนี่โอ้ยต้นกล้วยก็งามงามตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย
ยังไงก็เหมือนผีเจ้าค่ะ
มาจวดกันบัดหนึ่งบัดเดียว
เลาะสมัยโบราณ นู่นนะคะ
โอ
อันนี้ก็รถ้ถีบเก้าชั้นอย่าลืมนะคะฉันสวยแล้วก็ด้วยมากมีใบมีลมคโดมีวีมตุ๊กตาบายนี่แหละค่ะรถฉันเอาสมัยตะกี้เฮาเรียน
ย โอ้ย
สมัย
แม่นเลยเนาะ
เด็ก ฉันมาอยู่พี่ใด
ขี่ ขี่จักรยานอัน
เออจักรยาน
ล้อ
ไปอันไปโรงเรียนพี่เนาะ
ล้อนี่ก็ยูไปหัวหน้าเนี่ยนี่
ยังใส่อยู่นะคะแต่ว่ามัน
อ้าวล้อนะยังใส่ได้อยู่บ่นี่นะ
ยังใส่ได้อยู่
มันบริ เอาตีนมันเปลี่ยน
แต่ว่าก็
อืม
รออยู่เข่า
เปลี่ยนแค่ตีนมัน
สมัยก่อนนะคะล้อนี่นะคะแก่เข่าเนาะสมัยบนมีรถไถนะคะ
แม่น เออ
ใส่ล้อนี่นะคะ
โอ้ย
เคยใส่
เอามาซ่อมตอนนี้ก็ยังใส่ได้อยู่ได้นี่
เพราะว่า
แม่น
รถถีบนี่ยังใส่ได้อยู่เลยนี่
มันเอาออกบ่ได้
ก็บ่ได้ดอก
เนี่ยครัวจ้ะค่ะ
ครัวของนาง
หิวข้าวตัวบริหนึ่งเข่า
เจ๊อัมราหิวข้าวพี่น้อง
หิวข้าว
ไม่ใช่เรากินยังครับเรากินมาแต่หน้าปะ
เหล้าหน้ากับว่าซื้อมั่งออกเลยนี่
เออมากออกไปนะ
แม่นมาก
ก็ดีคือกันเนี่ยมันอยู่บ้านมันอันนี้เนาะ
บัดบ่มีหยังคุณแม่ซ้ำสิปลูกเจ้าค่ะ
เป็นเดินกว้างไงเพิ่นปลูกซ้ำสิปลูกแล้วแหละเล่าเพิ่นก็ซองลางบ่ได้ไปเฮ็ดนาหลายทุ่งพี่เนาะ
มะขามกระดกเนาะ
ความหวานหมากดูก็ติน้อย
อืมมะขามหวานพี่เนาะเดี๋ยวเห็นอยู่บ่เด้
นี่เด้อจ้าเขตบ้านนางก็สิประมาณนี้เจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
ปั๊บผมจะเชื่อ
ขึ้นไปหันกระโบมีหยังดอก
<laughs>
หน้าบ้านโอ้ยอยากหมักบวบเด้หมักบวบให้มี
มักบวบบ่มีดอก
ฉันอยากหนึ่งหมักบวบจำแจ่ว
เอามาแต่ใส่มันบ่
มันเด้มันกำลังออกดอก
ไปช่องหมูทุจักว่ามีหมากและดอกมันป่านนี้
แม่นเลยดอกมันเต็มจนโพ้นอยู่
บ้าของแม่บังอื่นก็ยังเปะ
ของ
อยู่เพื่อนนั่นเจ๊อัมราพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพากันมานั่งเล่นซุ่มแซวกัน พาทัวร์
สิ สิไปใช้ต่อบัด
ไปตึกแห่
ที่ไส
อยู่ในคันห้าง
เดี๋ยวมันสิลงของ
โอ
โอ้ยผู้ใด้สิลง
ยบ่ได้ลงไปของ
บ่มีเหือเนาะลงของ
ไก่บ่มีเฮือ
ป่าลายบ่
ปลาห้วย
อ๋อตึกป่าห่วย
เนี่ย
มื้อน่ะอันพวกนางไปก็ได้อยู่พี่น้องตึกป่าห่วย
พ่อแม่ก็เมื่อย
ก็พอได้ปิ้งอยู่เจ้าค่ะ
ร่มรื่นดีเนาะเย็นสบาย
เย็นก็เจ้าก็มักมาเล่นมาหยังนี่นะ เพื่อนแม่นางก็หลายๆคนก็มาเล่นนี่แหละพี่น้อง ก็เจ้าแวะไปแวะมาก็เจ้าก็มาเล่น
นั้นเราจะบ่อยากออกอยู่นอก
นี่ดิ ยายยังมาเล่นนำแม่ฉันนี่
อยู่ในบ้านเรามีหมู่หลาย
ยายไม่ตูนค่ะ
เออ
ให้หยัง
โม่ก็ว่า
หมู่เขา
แม่อำมาลาออกไปอยู่นาบ่คิดฮอดแล้วบ่เราไปเถอะ
ขึ้นฮอดเด้อข่อยบ่ไปห้องเขาว่าว่าเจ้าบ่ให้ไป
เอา
โควิดข่อยเอาป้ายเขียนแล้วติดไว้
เออ
เออ
ไผเป็นโควิดบ้านเฮานะไผเป็นข่อยอยากถามอยู่
ก็บ่มีไผเป็นแต่ว่าย้านย้านคน
แน่ มุ้ย
ย่าน
ทางอื่นนั่นเด้
คันญาตินะญาติคนทางอื่น
อ่ะก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ
ย้านคนทางอื่นนั่นแหละป้องกันดีกว่าแก
เออป้องกันไว้ก่อนก็สร้าง
้
อันนี้ว่าห้ามที่นี่บ่ให้เข้าให้สิไปเนาะบ่ได้เข้า
บ่ คันว่าคันว่าไปกับเฮือนอำมาลานะมันมันคนหลายอยู่แล้วแต่ละ
มีคนหลาย
อืม
มื้อนะ
บัด
คนหลายเฉพาะหมู่พวกเฮาก็หลายเด้
อืม
บ้านนี้บ่แม่นแต่นั้นตลาดน้อยตลาดเฮาก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะเขาไปขายบ้านนั้นบ้านนี้มาเด้
อืมแม่นนั่นแหละ
พอพอมันวิทย์มันมันว่างแล้วก็ เจอทีมแล้วได้ไปกัน
บ่มีความหมายแล้วบ่
ไม่ใหญ่
เขาจะหัวเอื้อยก็เด้
อันเข้าได้บ่ไม่ใหญ่บ่อันว่าเขาบ่ให้เข้าไปเราก็ได้
โอ้แม่ใหญ่เพิ่นอยู่ข้างหลังพี่น้อง
ตลาดเนาะ เข้าบ่ได้อันนี้ว่า
กินข้าว ไปกินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวดีดอก
กินข้าวอ๋อข้าวต้มต้ม
ข้าวดีดอก
บ่มีหยังกินนี่แล้วคัดปูป่าผัดบ่อยากเท่าแหละ
ข้าวกิน
ที่จริงนะมีแนวกินนะแต่บอก
เลือกกินแล้วเจ้า
เออ
กินกินข้าวดีดอกใครกว่าวะ
บ่อยากอยู่หน้ายังเตะเขากินมือตามเวลาผมว่านี่
กินข้าวใบเกลือ
ข้าวจะคอนนั่น
เอากินข้าวใบกอกใบเกลือมีแห้งใดเนาะ
ตำน้ำยำ
อืม
กับ
หุง
เออมี
อัน
หุงหุง
แห้งใด
ปลาหมึกเลย
หุงข้าวแล้วเอาน้ำตาลคลุกจักหน่อยก็กินก็
อืม
อัน
แซ่บเด้
จูจูนี่นั่น
ก็ได้อึดแต่แต่เขาหุงนะก็ได้คันบ่ไป
กินกุ้ง
มีบ่
ซื้อ
เออ
พวกบอก
โอ้
แต่ว่าปีนี้จะว่าข่อยใส่บักหลายหนึ่ง
บ้าน
โอ้ยใช่แน่อืม
ครึ่งแถว
อ่าเพิ่นสิขายข้าวอีกแล้วพี่น้อง
ปีแล้วนี่เฮ็ดสามสี่สอบเจ้าของยังบ่ได้กิน เฮ็ดลงทานเบิด
ชื่อกินได้เลยแม่สู้เดี๋ยวเขาชื่ออะไร
ยามมีงอกมี
เบิดจะได้
ซื้อ
งานแล้วก็
จุงเนี่ย
เฮาก็ซื้อว่างั้น
พักเฮ็ด เฮ็ดลงทานเบิด
ชื่อเจ้าชื่อจะเอิงแล้ว
เฮ็ดข้าวผัดเฮ็ดข้าวต้มกุยไปแจกเขา
เจ็บแต่ญาติเจ็บสบายดี
น้องมาฮอดดีบ่เอื้อก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเอื้อและก็บ่าวน้ำแล้วก็เจ้อำมาลานี่เด้อพี่น้อง
โดย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อนในเจ้าหายกำลังใจเพื่อนในเด้อเจ้าค่ะโดยสบายด
โดยสบายีดี
สบายด
สีบายดี